สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบครูนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุชเตรียมโจทย์ฟังก์ชันตรีโกณมิติม ห้า มาสอนให้ลูกๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กำหนด sin A เท่ากับสามส่วนห้านะคะ cos B เท่ากับลบสิบสองส่วนสิบสาม เมื่อ A อยู่ในช่วงตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองเรเดียนนะคะ และมุม B อยู่ในช่วงตั้งแต่พายถึงสามพายส่วนสองเรเดียน แล้วโจทย์ถามว่า cos A บวก B จะเท่ากับเท่าใดนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่ลูกๆจะต้องทำก็คือ เขียนสูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันนะคะ cos A บวก B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ cos A cos B ลบ sin A sin B นะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เอานะคะ ค่าที่โจทย์ให้มามาแทนได้เลยนะคะ ตอนนี้โจทย์ให้ sin A เท่ากับสามส่วนห้าใช่ไหมคะลูก อ่า เราก็เอามาแทนได้เลยนะคะ sin A อยู่ตรงนี้เอามาแทนสามส่วนห้า ต่อไปโจทย์ให้อะไรมาคะ cos B เท่ากับลบสิบสองส่วนสิบสาม นักเรียนก็นำ cos B อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ มาใส่เลยค่ะ ลบสิบสองส่วนสิบสาม จากนั้นที่เหลือนะคะ ที่เหลือก็คือ sin B โจทย์บอกมาไหมคะ โจทย์ไม่ได้บอกมาใช่ไหมคะ เราก็ต้องหา cos A โจทย์ก็ไม่ได้บอกมานะคะ เราก็ต้องทำการหา เอาล่ะ ทีนี้เราจะทำการหายังไงนะคะ เราก็มาดูนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ครูนุชจะวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาช่วยในการหานะคะ เรามาเริ่มที่มุม A ก่อนนะคะ มุม A ของเรานะคะ โจทย์กำหนดให้ sin A เท่ากับสามส่วนห้า เอาละค่ะ sin A เท่ากับสามส่วนห้า ความสัมพันธ์ของ sin อย่างที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะ ก็คือข้ามส่วนฉากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุม A ยาวสามหน่วยนะคะ เราก็ทำการเขียนเลยค่ะ สามหน่วย ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวห้าหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เลยค่ะ ด้านนี้ยาวห้าหน่วย ด้านที่เหลือจะต้องเป็นเลขอะไรคะ ลูกๆรู้กันแล้ว จะต้องเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสี่นั่นเองนะคะลูก เป็นเลขสี่นั่นเอง ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นเลขสี่คะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของด้าน สาม สี่ ห้า จะเป็นเลขล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้กฎของปีทาโกรัสในการช่วยหาแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะได้ด้านประชิดมุม A เท่ากับ สี่ ก็คือด้านนี้นะคะ เอาละค่ะ แล้วเนื่องจากโจทย์บอกว่ามุม A ของเรานะคะ อยู่ในช่วงตั้งแต่ ศูนย์ เรเดียนถึงพายส่วนสองเรเดียน ดังนั้นมุม A ของเราจะตกควอแดรนต์ที่ หนึ่ง นะคะ ซึ่งควอแดรนต์ที่ หนึ่ง หรือจตุภาคที่ หนึ่ง นั้น แสดงให้เห็นว่าทุกฟังก์ชันตรีโกณมิติจะมีค่าเป็นบวกทั้งหมดเลยนะคะ จากโจทย์ sin A sin มุม A จะเท่ากับ สามส่วนห้า ซึ่งเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น cos A ของเราก็จะต้องเป็นบวกด้วยนะคะ เพราะมุม A ตกควอแดรนต์ที่ หนึ่ง นะคะ cos A คือความสัมพันธ์ชิดส่วนฉาก เพราะฉะนั้นชิดก็คือด้าน สี่ นะคะ ฉากก็คือ ห้า ดังนั้น cos A นะคะจะได้ค่าคือ สี่ส่วนห้า นั่นเอง ง่ายไหมคะ จากนั้นเหลืออีกตัวเดียวค่ะ ก็คือค่าของ sin B นั่นเองที่เราจะต้องหานะคะ ก่อนที่เราจะหา sin B นักเรียนก็ต้องมาดูโจทย์กำหนด cos B มาให้ คือลบสิบสองส่วนสิบสาม เอาละค่ะ ตอนนี้ครูจะมาสร้างมุม B นะคะ สร้างมุม B ให้นักเรียนนะคะ มุม B ของเรานะคะ โจทย์บอกว่า cos B เท่ากับลบสิบสองส่วนสิบสาม แสดงว่า cos คือความสัมพันธ์ชิดส่วนฉาก แสดงว่าด้านประชิดมุม B ของเราจะยาว สิบสอง ก็คือด้านนี้นะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากของมุม B เรา ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะของ ของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะเท่ากับตรงนี้ก็คือ สิบสาม ส่วนด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็คือด้านตรงข้ามมุม B เรายังไม่รู้ สมมุติให้เป็น x ก็แล้วกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ครูจะใช้ทฤษฎีบทปีทาโกรัสมาช่วยในการหาค่าของ x นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาหาค่า x นะคะ โดยปีทาโกรัสบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากด้านที่หนึ่งกำลังสองบวกด้านประกอบมุมฉากด้านที่สองกำลังสอง อันนี้คือกฎของปีทาโกรัส ซึ่งนักเรียนมีความรู้มาจากชั้นม สาม แล้วนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาแก้สมการหาค่า x ด้วยกันนะคะ สิบสาม ยกกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า x กำลังสองบวก สิบสอง กำลังสองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่ นะคะ ดังนั้น x กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ย้ายข้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาลบข้างนี้ เพราะฉะนั้น x กำลังสองสมมาตรกันนะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้ว่า x เดียวมีค่าบวกลบห้านั่นเอง แต่เนื่องจากความยาวด้านต้องเป็นค่าบวกเสมอ ดังนั้นด้านนี้จะมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองนะคะลูก โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้นะคะ คือด้านตรงข้ามมุม B จะมีค่าเท่ากับ ห้า จากนั้นเราจะหาค่าของ sin b นะคะ sin b จะมีค่าเป็นลบ เนื่องจากมุม B ตกควอแดรนต์ที่ สาม นะคะ มุม B ตกควอแดรนต์ที่ สาม ค่าของ sin จะมีค่าเป็นลบ ความสัมพันธ์คือข้ามฉาก เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ ลบข้ามของเราก็จะอยู่ที่เลข ห้า ด้านตรงข้ามมุม B นะคะ ก็คือ ห้า ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คืออะไรคะ สิบสาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ ห้า ส่วน สิบสาม ใส่ลบด้วยนะคะ เพราะว่ามุม B ตกคะแนนที่ สาม นะคะ จากนั้นเราก็เอามาแทนเป็นลบห้าส่วนสิบสาม โอเคไหมคะ จากนั้นก็มาหาค่าจะตอบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะได้ สี่ส่วนห้า คูณลบสิบสองส่วนสิบสาม ก็จะได้ลบสี่สิบแปดส่วน ห้าคูณสิบสาม หกสิบห้า ลบคูณลบได้บวก สามคูณห้าเป็น สิบห้า ส่วน ห้าคูณสิบสาม เป็น หกสิบห้า ก็จะออกมาเป็นคำตอบคือ ลบสามสิบสาม ส่วน หกสิบห้า จบค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า cos a บวก b จะมีค่าเท่ากับลบสามสิบสามส่วนหกสิบห้า สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ